สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่องสมัยพาเที่ยวเนาะครับพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าครับผม ตอนนี้ผมก็พามาเที่ยวอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลเนาะครับผมพี่น้อง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองเนาะครับผม มื้อนี้ก็วันหยุดเนาะครับผมพี่น้อง รอถ่าของมา พาพี่น้องมาหาอยู่หากิน ใครก็นอนอยู่ซื่อพี่น้อง พอได้ประหยัดค่ากับข้าวกับน้ำครับผม คุณ อันนั้นก็หนุ่มอ้วนคนขี้อายพี่น้อง บ่าวแบงค์ บ่าวเอก หาหว่านปลานิลใหญ่พี่น้อง ตอนนี้ก็ฝนตกหลายเนาะ เบิ่งประตูน้ำเขาก็ปล่อยน้ำลงมา จากไฮ่จากนา ปล่อยน้ำระบายลงมาครับพี่น้อง รอลุ้นไปพร้อมกันครับผม กับบ่าวแบงค์ ว่าสิได้ปลาบ่ ห้าวแหขึ้นมาแล้วพี่น้อง
มีแต่แห
มีแต่แหกับแหน เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ลมเย็นสบาย บ่แม่นอยู่ทะเลครับผม เบิ่งคลื่นน้ำ เสียงคลื่นซัดสาด โอ้ย น้ำเย็นดีแฮงพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ น้ำเย็นห่วยๆ เลย ได้บ่ หนุ่มอุบล <laughs> คือแก่งแต่ไอ้เจ้าของมาเนี่ย แต่ว่ากุ้งหลายนะครับพี่น้องนี่ อ่างหนองปลาไหลนี่กุ้งฝอยหลาย ผมมาตอนนั้น พากันมาสอนเอาอยู่นี่ล่ะ หม่องประตูน้ำนี่ ส่ำสิก้อยพี่น้อง ส่ำสิก้อยกิน ใผก็เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับผมพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดคลิปใหม่ ก็บ่เว้าบ่เก่งปานใด บ่ทันกล้าออกกล้องอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มื้อใดพร้อมก่อน เดี๋ยวสิเว้าผ่านกล้องบาดนี้ เว้าเห็นหน้าเห็นตาเลย คนก็ตกปลาหลายเนาะครับพี่น้อง อ่างหนองปลาไหลนี่ ส่วนมากมีแต่ปลานิล ปลานิลหลาย คนเบิ่งฟังทางพุ้นพี่น้อง คนก็มาตกปลาเต็มเลยนะครับผม มื้อนี้เป็นวันศุกร์ ก็บ่หลายปานใด
นั่น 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 นั่น
โอ้ นี่ นี่ โอ้ย กะปู ปูตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขึ้นซัดขึ้นมา เออ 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 หนีบมือ ปูตัวหนึ่ง ลมเย็นดีขนาดเลยครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้นะครับผมพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปแล้ว คันเบิ่งจบก็ขอบคุณเนาะครับผม ให้ร่ำให้รวยกันเบิดสุคนนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรอชมอีกคลิปต่อไปว่าสิได้ปลาบ่ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง สวัสดีครับผม